โอเคครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม uke-uke แล้วก็พี่ขวัญ KN-crazy
เย้
สวัสดีค่ะ
เอ้ย เขามียศ VIP บนหัวด้วยป่ะ
ขี้โกง
เอออีเอออีเออคิวคี
ขี้โกง
แล้วก็มี
<laughs> ไม่ได้ขี้โกงเว้ย
ขี้โกงขี้โกงมันจะมีของเยอะอ่ะมันมีของเยอะ
ไม่ได้ขี้โกงไม่ได้ขี้โกงไม่ได้ขี้โกงเขาเรียกว่าคนรวยเปย์ตัง
โอ
รอขี้
ถูกที่
ย
โกง
วันนี้มีน้องทีมาเล่นด้วยนะเราอยู่ใน Roblox ใน map FasionFrenzy
แฟชั่นไปส
เจ
ที่
ิจ้
ซี
น้องๆเรียกหากันแบบโอ้โหถล่มทลายแล้วพี่ๆแบบไม่ค่อยได้เล่น
า <laughs>
Roblox ขอโทษด้วยนะครับ
นั่นแหละพี่พีเบื่อ Roblox แล้วใช่ไหม
ป่ามันแค่แบบไม่รู้
ใช่ไหม
เฮ้ย
จะเล่นอะไรอ่ะ Roblox อ่ะจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเทียบ Roblox กับ Minecraft เนี่ยจะเบื่อ Minecraft มากกว่า
อ่าทีมอะไรเหรอสร้างอะไรเหรอโอ๊ยไม่ใช่สร้าง
กรำ ทางบ้าเลยลง
Teenage Rebel เหรอเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันเคย
โจทย์มันหมายความว่าไงคะใช่โจทย์
มันหมายความว่าไงคะ
ก็ชิไม่บอก
Get ready
เนอะ
อ้าวบอกหน่อยดิ
ตืดตืด
3 อุ้ยแก้ผ้าพี่ขวัญแก้ผ้า
ตืด ไปแล้วไปแล้วเร็วอ่ะทำไมทุกคนนิ่ง
ใช่ เราแก้ผ้า
ทุกคน
นี่ไงเดิน
สร้างอะไร
เอาตัวช้า
ได้แล้ว
สร้างอะไรเหรอ
ชินชินเก่งเรเบิล
Teenage Teenage เหรอ
ชินเนจ
แปลว่า
Teenage Teenage
แต่ง
อะไรเหรอ
Teenage
ตัวเป็นวัยรุ่นเหรอ
Teenage Teenage
ใช่หรือเปล่า
วัยรุ่นเหรอ
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด
ทีไม่พี่ไม่ยอมบอกพี่โคตร
พี่
กัก
ตืด
พี่
วัยรุ่นแล้ว
ตืด
กัก
กันนะ
ตืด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 
พี่กากอะพี่โคตรกากอะ
เอาชุดอะไรดีวัยรุ่น
เอาแต่งไปนะเราก็ไม่รู้ว่ามันมาโจทย์ที่เป็น
แป๊บเลยนะ
Google ดิ <laughs> ก็โจทย์แปลว่าอะไร
Google โอเค Google จัดไว้ผมเปิดพอดีน้องๆรอพี่แป๊บ
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด
แล้ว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 
ตืดตืดตืด
น้องๆรอพี่แป๊บ
แล้วแล้วที
วัยรุ่นพี่วัยรุ่น
เออเห็นไหมว่าแล้วว่าเราวัยรุ่น
น้องๆพี่ขอโทษพี่แต่งตัวหนึ่ง
อะไรดีนะ
วัยรุ่น
วัยรุ่นก็ต้องสวยๆใสๆปาตังก้าปาตังกี้เข้า
เอาอะไรดีนะ
VIP ดีกว่า
นี่ละกันโหขี้โกงอ่ะ
เอ้ยขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้กี่โกงนี่กฎเขาไม่ได้มีว่าห้ามใช้ VIP ไม่งั้นเขาจะมี VIP ไว้ทำ
ให้เราตั้งกันตัวนี้เลยห้ามใช้ VIP ครับ
ไม่
ขี้โกงขี้โกง
ไม่มีทางหรอกนะพวกเธอ
นี่ละกันน่ารัก
อันนี้แล้วกันนะวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นก็ต้องชาวร็อก
นี่วัยรุ่นไหมวะ
อุ้ยหมวกติดแป๊บหนึ่ง
เห็นได้ชุดที่มันดูน่ารักมากเลยอ่ะ เราสังเกตว่าชุดมันเปลี่ยนไปด้วย
น่ารัก
ใช่มันเปลี่ยนทุกตาครับผม
ตุ้งกิ้งกัน
ใช่
อุ้ยเสื้อในใส่บิกินี่ดีกว่า
นี่เลย อารมณ์แบบเขาเรียกนะฮาซึเนะมิคุเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่บิกินี่แล้วนี่มันแถบผู้หญิง
<laughs> พี่แต่งตัวเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคะต้องถามอย่างนี้
<laughs> ผู้ชายครับเมื่อกี้ผม
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อเหรอ
ใส่บิกินี่
อ๋อเหรอเหรอคิดว่าแต่งตัวผู้หญิงซะอีก
ผมได้แบบแต่งตัวเฟียวฟ้ามะพร้าวแก้ว
ใส่อะไรดีนะ
มาแต่งตัวเป็นแบบ
โคตรแย่
สไปเดอร์แมน Homecoming อะไรอะ
ชุดแย่มากชุดแย่มากเปลี่ยนชุดดีกว่า
ไปหาหน้าตาสักหน่อยเฮ้ยเหลือนาที
ไหนดีวะอันนี้แล้วกันน่ารัก กิ้งกิ้ง
โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นเหรอวัยรุ่นเหรอ
กิ้งกิ้งนี่แล้วกัน
อันนี้แม่อันนี้
ไม่นานทันแล้วทันไหมนี่
อาติอาติ
อุ้ย วัยรุ่นต้องใส่ว่ามันเท่ๆหน่อยนั้น นี่
อ่ะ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 
ไปรอสาวแถวสี่แยกไฟแดงน้ำพุ
เราสาวแถวสี่แยกไฟแดง
เออ เอาหมวกออกแป๊บไม่หมวกไปเข้านะ
นี่มันต้องใส่หูฟังด้วยชาวล็อกที่แท้จริง
สวยไหมเนี่ยเอา
ใส่ฮูดใส่ฮูดเหรอ
แบบนี้ดีกว่านะคะดูเป็นผู้หญิงมากกว่าวัยรุ่นเหรอ
เอาแว่นออกดีกว่าเปลี่ยนหมวกเปลี่ยน
วัยรุ่นต้องมีแว่นสักหน่อยไหมเนี่ย่โอ๊
ไม เปลี่ยนตัวผมเว
ย
<laughs> ลาจะหมดแล้ว
แว่นไม่สวยเลย
อัน
เอา
พวกอยู่
นี้ละกัน
แว่นออกแว่นออก
ห้อง VIP ขี้โกง
อันนี้ละกันสวัสดีละกันสวัสดีละกัน
เออใส่แว่นนี้ดีกว่าดูเปรี้ยวกว่าเยอะเลยอ่ะ19วิค่ะ
โอเคอุ้ยดูพี่ขวัญสิอู้
นิดหน่อย
ตัวเล็กจังเตะทีกระเด็นไปดาวอังคารเลย
นี่โอ้โห ไอ้หล่อหล่อหล่อ
<laughs>
โอ้ดูพี่พีหน่อย
ชิ้นนี้หล่อ
ไปดาวอังคารเลยเหรอหมวกหมวกหมวก
สิ อู้อยากเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหมเขาเปลี่ยนเสื้อก่อน
อยากเอาหมวกที่มันดูน่ารักอ่ะมีไหมเนี่ยหมวกหมวก
เฮ้ย มี spinner ด้วยเหรอ
เสื้อทันไหมเนี่ยเอานี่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 โอเคทัน
นี่ <laughs> ไม่ได้ใส่หมวกเลย
นี่มันแก่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แก่เลย
มาค่ะพี่อ้อยพี่ชอตค่ะ
โอเคค่ะถึงเวลาโหวตค่ะ
<laughs> พี่อ้อยพี่ชอต
เดี๋ยว
เย้
คุณบาออนนภา
อีฉันจะตัดสินเองนะคะ
มา
มาค่ะตัดสินค่ะ
เมื่อไหร่จะตาใครครับคนแรก
โอ้คนแรกโอ้สวยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวปากไม่
อุ้ยเซ็ก
โอ้โ
ได้นะเนี่ย
อุ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่เท่อยู่เท่
ห เขาเป็นแนวแบบแนวสาวร็อกไง
วัยรุ่นมาใส่พังใส่พังให้สาม
เออวัยรุ่นสาย
ให้สองพอ
ให้สาม
ร็อกสายพัง
แต่ว่าเท่ดี
ผมไม่ชอบปากผมไม่ชอบปาก
ที่มันไม่แบบเป็นเด็กกระโปรงไม่มีสไตล์ก็แย่แล้วนะโหวตมั่วๆ
<laughs> ผมไม่ชอบปากมันเข้มเกิน
เขาแต่งตัว mix and match
โอ้ นี่ของเป๊ะ
อุ๊ยโอเคโอเคอีกอ๋อวัยรุ่นใส่หมวกไปเรียนด้วยเหรอวัยรุ่น
เย็ด ให้สามพอ
ไม่เกี่ยวอะไรวัยรุ่น
สามพอเหมือนกัน
สามพอ
ใส่บอกไปเรียนไม่เกี่ยวไม่ได้บอกว่าไปเรียน
วัยรุ่นเอาไปเที่ยว
โหผมทะลุออกมาด้วยอ่ะผมทะลุออกมา
มันทำไม่ได้ไอทีมันทะลุอยู่แล้ว
ผมจะรู้หมวก
ปกติของมัน
ผมจะรู้หมวก
ต่อไปของพี่ขวัญแน่ๆเลย
ผมจะรู้หมวกไม่ใช่หรอ
อ้าวกำอุ้ยอุ้ยคนนี้อุ้ยคนนี้น่ารัก
โอ้ยคนนี้
สี
นี่
อ้วน
ดาวสีดาว
ก็ดูแบบ
ไม่รู้อะรู้สึกไม่ค่อยชอบ
น่ารักสองดาวพอ
หนึ่งดาวพอ
ให้สี่ดาวสีดาวคนนี้สวยพี่มีสไตล์อ่ะ
เฉยๆอ่ะ สวยตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยเจ้าไหนวะ
ถามจริงว่าสวยตรงไหนวะ
สี่ดาวก็สวยอ่ะ
ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
สวย พี่มีสไตล์อ่ะ
ไม่มีสไตล์เลยสไตล์ใครสไตล์มันอันนี้มีปีกไม่ให้ตรง
โอ้ ปีกมาจากไหนเนี่ย
บอสมันมีปีก
นี้แหละ
ให้หนึ่งพอเออมีปีกไม่ให้
ไหมให้มีปีกไหมให้คะแนน
ให้สองพอ
ปาก
ให้หนึ่ง
ปากก็โอ้โห
มีปีกเราจะไม่นับว่าเป็นวัยรุ่น
ในการมาเต้นจะถีบตกลงน้ำได้อีบ้า
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันแฟนซีมันควรจะใส่ปีกนะฮะอันนี้มันดูใช้ปีกพร่ำเพรื่อไปนิดนึง
ใช่เราไม่ให้อุ้ยนี่ของเคนเจซี่อุ้ย
เฮ้ยเคนเครซี่อีอี
อะ
โอ้ยเออได้อยู่แต่เราจะหักคะแนนเนื่องจากเขาไปเอาชุด VIP เราให้
ให้สองพอ
ใส่หมวก
3
ผมเกลียดปากผมเกลียดปาก
มา
เราเกลียดตาเราเกลียดตาเราให้2พอ
ใส่หมวกก็
ผมเกลียดตากับปลา
โอ้ย
นี่ขนาดเขามีเรามีของ VIP อ่ะมีของ
ดูดิ โคตรกดคะแนนอ่ะดูดิ
VIP อยู่ในมือเขายังแต่งได้แค่
พี่อ่ะอุ้ยเรียก
โคตรกดคะแนน
นี้อ่ะ
ผม
อ่ะ ดีที่วัยรุ่นนะ
เย้
ไม่วัยรุ่นแต่งชุดสูทไม่เข้าไม่เหมาะ
ได้รุ่นมาใส่ชุดสู
เดี๋ยวผมได้ที่หนึ่งให้ดู
ตัวซีดด้วยโอ้โหไม่
ท
จะตายอ่ะ
เราไม่ให้คะแนนเราไม่ให้คะแนนมันเหมือนไม่ใช่ชุดเที่ยว
คะแนนพอ
มันไม่เหมือนชุดเที่ยว
โคตรแย่
มันไม่เหมือนชุดเที่ยวอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ อันนี้ให้เต็มเลย
อันนี้ชุดแบบชุดจากบ้านตื่นมาปุ๊บไปชุดนี้เลย
ผมไม่ให้
อันนี้เขาน่าจะไม่ได้แต่งนะเขาน่าจะ AFK นะคะเราจะไม่โหวตแล้วกันนะคะ
เธอเราว่าเกมเนี้ยจริงๆอ่ะบางคนมันไม่รู้ภาษาอังกฤษมันก็โหวตมั่วมันแค่เอาตามใจชอบไปไม่ตรงช้อยมันก็โหวต
ก็อาจจะก็แล้วแต่อาจจะแต่คือถ้าเป็นเราเรารู้ช้อยจริงๆเราก็จะโหวตตามที่ว่ามันถูกไหมแต่งตัวถูกช้อยไหมเฮ้ยอันนี้ก็ดูวัยรุ่นดีนะ
เดี๋ยวหมวกเนี่ยนะใครเขาใส่หมวก
แต่หมวกไม่ค่อยวัยรุ่นเท่าไหร่
เออให้สัก3เลย
ให้สอง
หักคะแนนหมวก
ให้ 2 ดาวทำไม
พอ ตาหน้า
ให้หักคะแนนหมวก
คนนี้ให้เยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาใส่บิ๊กอายด้วยนะ
2 ดาวเองอ่ะ โคตรแย่
ดูวัยรุ่นดิ
โคตรเกิดคะแนนอ่ะ
อ้าวคิดดูเราหักคะแนนหมวกไป2คะแนน
อุ้ยคนนี้
อุ้ย
อุ้ย
คนนี้เลยให้เลยให้เลย
เฮ้ยคนนี้ได้ให้สี่ให้สี่
เฮ้ยแต่เสื้อมันแปลกๆใส่ถุงมือเลย
2 ดาวพอ
ไม่แปลกพี่ให้สี่เลยพี่มีสไตล์ในการดู
ให้ 2 ให้ 2 แล้วว่ามันไม่เท่อะมันแบบ
ใช่
ผมให้
ชุดคาด
แล้วมัน
สี่
กัน
ไม่เท่ขนาดนั้นนะ
มันเท่มาก
เราดูชุดข้างบนดีๆมันเหมือนชุดพวกแบบอาหรับอะไรเงี้ยมีผ้าพันคอมีเทปติดด้วย
ไม่หมดแล้ว
โหวตยังนะโหวตยังนะโหวตยังหมดแล้วโอเค
หมดแล้ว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  หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดูแล้วผมได้ที่หนึ่ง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 ผมได้ที่
ใครจะได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่งของโอ
ใครใคร โอ้ยพี่บาจิตที่3อ่ะ
้ เย่
เราว่าพวกนี้ใส่ชุด VIP หมดเลยเนี่ย
เงอะ
บ้าไม่ใช่
ดูพี่ขวัญ VIP ยังได้แค่นั้นน่ะดูดิ
ได้ที่สามโอ้ 21 คะแนนเลยนะ
โอ้ย โอ้ยเรากลองโหลด
เย้ผมได้ที่เจ็ดผมได้12คะแนน
เย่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 โหยเออเธอ
เย่เย่
เห็นไหมเราเขา VIP กันหมดเลย
ครั้งที่แล้วใช่ไหมครั้งที่แล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
ที่เธอเป็นแมวมองเนี่ยตอนเนี้ยหนูติดที่3นะคะคุณแมวมอง
โอ้ย
<laughs> หนูยังไม่ได้เป็นดาราในสังกัดคุณเลยนะคะ
เลยโควต้าไปแล้วเธอ
อะไรคน เลยคนตายไปแล้วเหรอโอ้โหเสียใจอ่ะโอ้ว้า
แล้วปิดรับดาราแล้วดาราเราแบบไปถึงฝันแล้วนะครับก็อินเตอร์เรียบร้อยแล้ว
เออเหรอ โอ้
อี
ไม่อยากเปิดรับใหม่เหรอคะหนูพร้อมเสมอนะคะเนี่ย
ไม่ครับเราว่าเธอหน้าตาไม่ดีพอ
โอ้ยนี่หนูอุตส่าห์ไปโบ๊ะหน้าทำผมมาใหม่นะคะเนี่ย
ไม่
แล้วหนูล่ะ
โอ้โห
เธอ
แล้วหนูล่ะ
ไม่ได้
ทั้งอ้วนหนัก70 โลแล้วก็
โอ้
อ๋
ไม่มีดัง
จริงป่ะเนี่ย
อ รอบนี้เรามาเอางี้ไหมรอบนี้ผู้หญิงให้แต่งเป็นผู้ชายผู้ชายให้แต่งเป็นผู้หญิงโอเคปะ
ได้ค่ะ
โอเคจัดไปจัดไป
ได้จัดไปเราก็จะเป็นผู้ชายพวกพี่พีกับพี่ทีก็จะเป็นผู้หญิงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
ไม่ที ไว้จะแต่งชายครึ่งหญิงครึ่ง
ไม่เอา
อ่า
เพราะว่าทีมันไม่รู้
ทีเอาชายไปเลยเอ้ยทีเอาหญิงไปเลยนะทีแต่งหญิงนะที
ทีไม่รู้ว่าทีเป็นอะไร
โอเค
<laughs> ทีต้องแต่งหญิงนะทีโอเคเราไม่เห็นเราไม่ทันได้อ่านโจทย์เมื่อกี้โจทย์คืออะไร
ทีต้องแต่งเป็นผู้ชายแต่ใส่กระโปรงเงี้ย
ใส่
อ่า
ผู้ชายใส่กระโปรง Oh my gosh
พี่ขวัญเป็น VIP ขี้โกง
VIP ในห้องนี้รู้สึกว่าจะมีแค่คนเดียวปะคนเดียว
ขี้โกง
มีคนหนึ่ง
ขี้โกง
VIP มีคนเดียว
มีคนหนึ่งมิสอะไร
เนี่ยคนเดียว
มีมิส
เราไม่เห็น
อ่านว่าอะไรเหรอ
คนเนี้ยมิสเดนเบดิสันเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเคสองคน
อุ้ย
อาจจะให้เสียงซื้อๆหน่อยพี่พีรู้สึกเริ่มไม่สบาย
<laughs> ไม่สบายไม่สบายลืมดูโจทย์เลยค่ะคืออะไรคะ
โจทย์นี้เราต้องแต่งเป็นผู้หญิงนะครับ
ถูกใช่พี่ขวัญต้องแบ่งเป็นผู้ชายค่ะ
แล้วโจคืออะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน ยังไม่ขึ้นเลยโอเค
อะไรอ่ะ
Looking snazzy snazzy คืออะไร
looking snacksy
แปลว่า
snazzy คืออะไรอะ
ดูให้ดูเหมือนกับธรรมดาป่ะดูแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
รู้เหรอไปแปลมาเหรอ
ไปแปลสิไปแปลไปแปล Google มาเร็ว
แปลแล้วเหรอ
ผมไม่แปลแล้วนะ
แปลมา
ที่ไปแปลดิที่แปลดิ
เออผมแปลก็ได้น้องๆรอแป๊บนึง
<laughs>
<laughs>
ไปแปลมา โคตรใช้น้องโคตรแย่
เอาแป๊บนึงนะทุกคน
น่าจะหมายความว่าแบบ ชิวๆป่ะ คิดว่านะ
ทุกคนรอก็แป๊บนึง
<laughs> เร็วเร็ว
นานจังวะ
เร็ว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 
กำลังมองหาโก
หาเกิ
มันบอกว่าอย่างเงี้ย
<laughs> เอาแค่ snazzy พอ snazzy
เออสแนซี่พอ
แน่ เด็กๆรอแป๊บนึง
<laughs> หายไปแล้ว1 นาที
หายไปเลย1 นาทีที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
โก
ก็เก๋ปะ
โกเหรอ
มันแปลว่าโก
แต่งตัวโกโก้หรือเปล่าอ่านผิดเปล่า
แต่งตัวโกโก้ล่อชาวบ้าน
อ่านผิดเปล่าแต่งตัวโกโก้หรือเปล่า
ไม่มันบอกอย่างงี้ไง
เออ
อะไรวะโกโอเคเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
แต่งแบบเท่ๆ
เอา
เอานี่
นะ
เถอะแต่งไงก็ได้เออเท่ๆแบบจิโกจิโกหน่อยมั้งน่าจะ
แต่มาเป็นช็อกโกแลต
เดี๋ยว
ใช่นะ
จิโก้จิโก้ค่ะ
เสริมสวยแป๊บนะเธอ
ในความคิดแล้วอาจจะเป็นจิโกจิโก
ถ้าแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็แต่เอฟเสียงผู้หญิงนี่สิโอเคไหม
ไม่โอเค
ฉันสวยแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ละ
สวยแล้วเหรอสวยแล้วเหรอ
เปลี่ยนกางเกงอะไรดีนะ
เอานี้ละกัน โหตัวเตี้ยขึ้นเยอะเลยอีนี่
โอ้
<laughs> เดี๋ยวอีนี่จะมีกราฟแบบนี้
<laughs>
เอาอีนี่ละกันตูดเล็กดี
เปล่า ฉันขำฉันใส่ใส่กางเกงตัวไหนดีวะ
ตูดเล็กดี
อันไหนดีวะอันนี้ละกัน
ล่อผู้ชายได้เยอะ
แล้ว
<laughs>
โคตรแย่
ก็เก๋ก็เก๋
นี่ก็หูฟังเพชร ว้าว
เก๋โก้
ว้าว
ต้องใส่แว่นนะคะต้องติดหรูชีวิตติดหรู
เลือกปากเลือกปาก
โอ้ ชีวิตติดหรู โอเคเราไปเลือกหน้ากันก่อนดีกว่า
ปักเบิร์นค่ะเอาไม่เอา ปักชมพูไม่สวย
เป็นผู้ชายต้อง <laughs> เข้มขรึมมีเครา
อุ้ยมีอาร์เรเนอร์ด้วยใช่หรือเปล่าวะ
เออนี่แหละโกโก โกแก่
อุ้ย อุ้ยไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้
อะไรดีอ่ะ
มันจะมาแย่ตรงการหาอ c เซสซอรี่
ไม่ใส่หน่อย
เอาอะไรดีอะไรดีเธอโอเค
เกลียด
บิกินี่เราหายไปแล้ว
เออเนี่ยแหละโกแก่มาก โกแก่มันสิท่า
ขนมโกแก่
มาแล้ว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 เอ้ยอ่ะ
เอ้ก็เก๋ก็เก๋
ไม่มีบิกินี่อ่ะ
ก็เก๋ก็เก๋ เออแบบนี้ก็เก๋ก็เก๋มากเอ้ยแว่นแว่น
โอ้ยยังไม่ทันใจผมเลยหัวโล้นค่ะพี่น้อง
ใส่หมวกอะไรเนี่ย
ขอคนเท่ๆ โอเค
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหโคตรเท่อะน่า
เดี๋ยว คอยกัน
โอ
รักน่ารักเวอ้
โอเค
อันนี้ก็เท่
ร์
เย
โอ้เวลา
้
ผมมาเวลาพอดีเยี่ยม มาค่ะ
เยี่ยม มาค่ะ
เชิญวิจารณ์ได้เลยค่ะ
มาค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เชื่อเลยว่าทีต้องแต่งออกมาได้เหียกมากแน่นอน
โอ้ โอ้ my gosh
<laughs>
มาดูพี่ขวัญแมนๆกันนะฮะเอ้ยอันนี้ใครอ่ะ
นะคะต้องรอดูอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
คนนี้สวย
น่ารักอยู
อุ้ยส่วยอ่ะ
น่ารักอยู่
ให้สามให้สาม
ไปสามดาว โหแค่คนนี้ก็ปาไป9 คะแนนแล้วมั้งเนี่ยจากเราสามคนเนี่ย
เย็ด
เออ สวย
พี่
น่ารัก
อ่ะเก่ง
ชายผมไม่
ดี
เก่ง
สาม
นะคะน่ารักดีน่ารักดี โกเนี่ยมันคืออะไรวะโกโกแก่
อุ้ยเคนเกซี่เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
อ้า
what the fuck
What the fuck
ให้หนึ่งพอโคตรขัดแย้ง
What ให้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยโคตรเท่อะทำไม
หนึ่งพอหนึ่ง
<laughs> อะไรวะเนี่ยหน้าติดอะไรด้วยน่ะ
เออหน้าติดแว่นให้หนึ่งพอ
เอ้ย เขาไม่ใช่ติดแว่นคือเธอเคยเห็นแบบพวกดอกหญ้าป่ะดอกหญ้ามาคาบไว้อ่ะ
อ๋อ
เออ
เข้าใจว่าเป็นแมนคุยกันครัชอ่ะ
เฮ้ยทำไมคนนี้หัวหลิมเนี่ย
อีนี่อีนี่นมใหญ่ให้3 คะแนน
อันนี้คือคะแนนเดียวพอ
แต่งอะไรวะเนี่ยน่ากลัว
มันนมใหญ่ดีให้3 คะแนนไป
ให้คะแนนเดียวพอ
น่ากลัว
โอ้รอบนี้ใครจะติด top ไหมเนี่ย
เรา
อุ้ยอุ้ยโอเคโอเคว้าย่
นี เป็นไง
ว้าย
โอ้โหโอเคโอเคอีกโกตรงไหนวะโกแก่
โคตรเท่อะเหมือนพี่เกด
ให้สองพอ ให้สองพอกางเกงไม่คือ แว่นสายลุง
ทำไมพี่
โกก็ให้สอง
พี่จะมองสายลุงทั้งวันเลยเหรอ
เก่ง โคตรเท่
แค่ตรงไหนวะตลกอ่ะ
เท่ พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ใช่อ่ะไอ้เฟี้ยวฟ้าตรงไหนเลย
อุ้ย
เฮ้ยคนนี้เขาแต่งแมนว่ะ
เฮ้ย
เอ้
สาม
แมนแมน
ยบ่อยเว้ย
สาม
คุยกันครัชว่ะ
บ่อยเว้ยให้สองให้สอง
ให้สาม
ให้สองเหมือนกัน
โคตรเก๋
คาดเก่ง
เก
โห
มาเดี๋ยวเรารอดู
โห
Mrteekung เลยนะฮะ
ดิมิสเตอร์ทีคุงจะเป็นยังไงจะสาวแตกขนาดไหน
มิสเตอร์ทีคุงตัวย
มาเออยังไม่มาเอออุ๊ยอุ๊ยสวยเฮ้ย
เฮ้ยคนนี้ได้เฮ้ยคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยได
เฮ้ยสาม้สาม
เจ๋ง แต่เราขัดตาตรงมงกุฎอีกแล้วอะเราให้สักสามแล้วกันให้สี่แล้วกัน
ไหนเรื่องมาก
ใช่ใช่ I look so
เขียนรอยเขียนรอย
nasty
VIP ได้นะเนี่ย ได้แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ ไม่อีกคนหนึ่ง VIP ไม่ใช่เหรอ
คนนี้แหละเอ้ยไม่ใช่คนนี้คนนี้ไม่ไอพี
เออยังไม่ถึงเราอีกอุ้ย อุ้ย
อ๋ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
เอ
อุ้ย
อุ๊ย
ลร้อยว่ะเอล
สามสาม
สวย
ร้อยว่ะเอลร้อยว่ะให้สามให้สาม
เออ เอาไม่สาเหมือนกัน
สามเอลลอยโอเค
ดู ตอนการเดินของเขาแล้วเอวเขาได้บิดแบบบิดบ้าง
มีการโบกมือเล็กน้อยก่อนจากไป
นั่นเลยครับผม
จะเข้าหลุมดำแล้วก็เข้าไปเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> อุ๊ยอ้า
เฮ้ยพิมพ์โพเทปซ่าแล้วอะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พีทีเอาตรงๆแล้วถ้าไม่มีผ้าพันคอมันจะดูโอเคกว่านี้เว้ยให้สองพอ
ฮะ
คือให้ติดลบได้กูให้ติดลบไปแล้วเนี่ย
มันมีผ้าพันคออะ <laughs> จริงเหรอ
โอ้แต่น่ารักใส่ตูดดูดิตูดเยอะ
เราอะดูโกสุดแล้วเราดูเป็นแบบ
หรอ
เจ้าพ่อดูเป็นป่าเข้าใจคำว่าป่าไหม
อุ๊ยอุ๊ยปีกมาแล้ว
อันนี้ไม่ให้คะแนนอ่ะไอ้นี่เวอร์วัง
อันนี้ <laughs> ปีก
เออไม่ให้เลยไม่ให้เลย
ตลอด
ให้หนึ่งคะแนนพอ
ตัวก็อ้วนตัวก็ใหญ่แขนก็ใหญ่ขาก็ใหญ่
ให้หนึ่งอ่ะให้หนึ่ง
<laughs> เขาไม่ได้ไปฟิตเนสไงเธอ
ไม่ได้มีความเข้ากัน เหมือนเธอใช่ไหมอันนี้เธอแหละ
บ้าของเรามีความเข้ากันสุดๆเขาแต่งอุตส่าห์แบบ
<laughs>
ต้องมาวัดกันที่คะแนนค่ะใครจะโหวตได้ใครได้เยอะกว่ากันต้อง
อุ๊ย
กันอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะ
อุ๊ยอีนี่
หน้าตามากเลยอะ
อีนี่ <laughs>
โกตรงไหนวะ
โอ้ยโคตรเกลียด โคตรเกลียด
โก้ อาจจะแปลว่าโก้หรือเปล่า
ที่มันอาจจะอ่านผิดไงมันโง่
เออ
อ้าวเหรอเออไม่รู้
ใช่ เออจริงๆมันคือแปลว่าโก้
โอ
ไม่ใช่โก
้ <laughs> ผมไม่หนึ่งผมไม่หนึ่งผม
ไงล่ะ
<laughs> อีนี่ได้ที่หนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้ ยไม่ติดอ่ะ
เย้ บอกแล้วว่าเท่เถอะ
น้อยแน่ โอ้โห
โอ้โหรองท็อปอ่ะโอ้
โอ้
อุ้ย
โหที
ยหาย
คนที่
ยังเยอะ
คะแนนเดียว
สาม
กว่า
อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมเราก็แต่งตัวดูออกโก้อ่ะ
ไอ้ไงลอมบวย แต่
แล้วก็
เสียใจด้วยนะ
จริงๆแล้วว่ามันต้องอีคนหน้าหลิมกับอีเด็กหน้าจิ๋มจิ๋มเมื่อกี้มันควรจะ
โก้ อ่ะ อีกคนนั่น เออ
ที่สุดท้ายกับรองสุดท้ายไหม
น่าจิ้มจิ้ม
นั่นหนีเราลองสุดท้ายได้ไงงงมากไม่มีคนโหวตให้เราเลย
เธอน่าจะแบบที่สามจากสุดท้ายอะไรเงี้ย
chill time chill time มีคนบอก chill time
ตาสุดท้ายแล้วนะใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะคะ
ตอนนี้ เราได้รองบวยทีหนึ่งและได้ที่สองทีหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็
พี่ขวัญลองบ๊วยทีหนึ่งแล้วก็ที่สาม
ใช่
<laughs> ทีอะที ทีนี้รู้สึกที่เจ็ดปะที่เจ็ดกับเมื่อกี้ที่เท่าไหร่
ฮะ เออใช่ที่เจ็ด
เดี๋ยวนะ เงินออกอะไร400วันในบัญชี <laughs> เห็นโทรศัพท์เด้ง
<laughs>
บอส
<laughs>
ใช่ฉีดเงินออก ค่าอะไรวะ
ตานี้แต่งตามใจชอบแล้วกันอยากเป็นเพศอะไรก็แต่งเลย
ผมจะแต่งเป็นผู้หญิง
เออตานี้แต่งตามใจชอบ
หนูจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ
อยากเป็นอุลตร้าแมน
เป็นช็อกโกแลตไปฝาดให้เรียบเลยค่ะ
<laughs> โอ้โห โหดจุล
<laughs> ฝาดให้เรียบ
ที่เป็นอะไรครับที่เป็นตุ๊ดครับ
ไม่ใช่ครับผมจะไปแต่งเป็นผู้หญิงครับเพราะว่ามัน
ใช่ ตีเป็น
เห็นไหมเ
น่ารักกุ้ง
ตุ๊
ห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กิ้งกระดิกแมว
เออตีเป็นตุ๊
อะไร
แต่ว่าชุดผู้หญิงบอดนี้ดูดีกว่านะดูดีกว่า
อ๋อชุดผู้หญิงมันเยอะกว่าใช่ไหม อืม
เออดูดิผู้ชายอีก
ไม่ใช่ชุดอะไรไม่รู้เสี่ยว
อ่านว่าอะไรอ่ะไม่
<laughs>
ไป
แปลนะ
ยัง welcome to fashion
อ๋อ
Pretty Girl
pretty girl อ่ะต้องผู้หญิงแล้วล่ะ
ผู้หญิงที่เด็กผู้หญิงที่น่ารัก
แปลว่า
ใช
ที่สุด
เย่
น่ารัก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 
ต้องหัวแดงขาใหญ่นิดนึง
ทำไมต้องหัวแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร
พี่ขวัญแหละ
<laughs>
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะทุกคน
พี่ขวัญต้องอา
ขาใหญ่นิดนึง
เอ้ว
กรี
อะ
บ้าพี่ขวัญนั่นนะคือข่าวไว้
อะ
คือเว้ย
ข่าวไว
เธอผู้หญิงต้องใส่ชุดนี้ต้องแต่งตัวแบบนี้ลำลำ
้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
ข่าวอะ ไหนวะคีอยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
อุ๊ยอย่าชนฉันสิ
พี่ไปเปลี่ยนตัวอยู่เหรอยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเหรอ
เดี๋ยวเข้าสีดำดีกว่าอุ้ยตัวดำเลยอีนี่
ได้เราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว
เราชอบชุดนี้อะเราว่าชุดนี้มันดูน่ารักดีอะมันแบบ
เอาเปลี่ยนไม่ได้โอเค
แขวไร
แบ๊วๆใสๆ
ดำเลยเนี่ย
แขวไรเอียสีอะไรอะผมอะไรดี
ขาวไร
น่ารักน่ารักเหรอสำหรับเรา
ขาวไร
ก็มาแล้วอุ้ยอีนี่วิ่งเร็วจังเลย
ทรงผม ที่น่ารักน่ารักสำหรับเราเราชอบทรงนี้ว่ะน่ารัก รักเล็กรัก
อยากบิกินี่อ่ะไม่มีบิกินี่อ่ะเธอ
มีคนบอกว่า just be boy
อุ้ย อันไหนดี
เฮ้ย
นี่ไม่เห็นเสื้อในเหรอ
ไม่น่าไปย้อมสีตัวเลยอะ
ค่ะไว้ มาแล้วค่ะ
กะว่า ก็ต้องแต่งหน้าตาให้มันดูน่ารักนะคะ
จริงๆอ่ะถ้าจะให้เท่า
อุ้ยมีหน้าดีว่าด้วย
น่ารักหน่อย
เทียมกันอ่ะพี่ขวัญต้องแต่งตัวธรรมดาเว้ย
น่ารักแบบขาวไอ้ฮะใครแต่งตัวธรรมดา
น้ำแบบห้ามไปเอาชุดในนั้นมา
อ่าโอเคได้รอบนี้ไม่เข้า VIP เลยรอบเขียดไป
<laughs>
VIP เจอกันพี่
กึ่งกึ่ง
ได้
กึ่งกึ่ง
พี่เจอกันพี่
อ๋อเนี่ย
เอา
รอบ
มันเสื้อ
แว่นไหน
นี้ไม่เข้า
ใน
ดีนะ
VIP ละ
มีนะกัน รสเชิดค่ะ
โอเคค่ะเราได้แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู accessory กันนิดหนึ่งนะคะ
ผมไม่เอาน่าเกลียดเกินไปนะครับ
ชุดอะไรดีวะชุดไม่มีชุดน่ารักเท่าไหร่เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ว่าสร้อยคอไม่ค่อยโอเคอะสร้อยคอดิ
<laughs>
หมวกเหรอมันเป็นคนแบบใสๆคาวาอี้
เข้าชำเราในตู้อบ เนื้อ
เนี่ย
อันนี้มันจะดูแบบสไตล์แบบไอ้นั่นเกินไปคนเฒ่า
เออ อันนี้แหละน่ารักค่ะ
ปากไหนดีนะ อุ๊ยอันนี้ละกันน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ
น่ารักน่ารัก
อ๋อทาขาได้เหรอ
โอเค
ติดโบ
ทาแขนได้ด้วยเหรอ
ติดโบติดโบ
แล้วเอาออกยังไงอ่ะ
อะไรเหรอ
ไอ้ที่เราทาที่แขนไปอ่ะ
อ๋อ ลองดูที่เสื้อดิไม่งั้นก็หมวกอะลองดู
น่ารัก
อ๋อที่เสื้อ
ใช่ เราน่ารักพอยังวะ
อุ้ยต้องใส่หูฟังด้วย
เราไม่ได้เข้า VIP เลยนะ
หน้าแมว <laughs> มีหน้าแมวด้วย
เอาของไม่พอ
กำลังคิดอยู่ว่าน่ารักไหม
เบ
โอเคอยู่ไหนเนี่ยโอเคโอเคเอ้ยโหยแต่งตัวน่ารักว่ะแบ๊วแบ๊วอ่ะ
ตายแล้ว ฉันใส่ชุดนี้ดีไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แบ๊วแบ๊วอ่ะโอเคแบ๊วแบ๊วอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องคีเองค่ะ
<laughs>
อ้าวน้องคีก็มาเหรอ
<laughs>
อันไหนดีวะเนี่ย
ว่ามี อย่างหน้านี้ดีกว่า
ใส่ชุดอะไรอีกดีไหมนะ
นี่เอออันนี้แบ๊วแบ๊วแลบลิ้นน่ารักน่ารักเดี๋ยวเจ้าหน้าดีก็ตอนนี้กำลัง
กัน
หลายใจเรื่องการเลือกหน้าอยู่
ใส่กิฟต์ใส่กิฟต์
อันนี้แล้วกัน นี่ยนน่ารักคาวาอี้
วินี่สวยแล้วตัวหนูสวยแล้ว
ใส่แว่นใหญ่ไหม อ่ะใส่แว่นไปด้วย
ใส่กิฟใส่กิฟใส่กิฟไอ้แว่นแว่นแว่น
เดี๋ยว
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเฮ้ยมาดูพีดีกว่าติดตามชีวิตพี
ลืมรองเท้า เนี่ยเสร็จแล้วน่ารักกันสอง
ไม่เอาอะชุดนี้แหละ
ดีกว่า
คน
<laughs> เฮ้ยจะไปเอาลูกโป่งมาได้ไงอะ
น่ารัก เอาไปเดินไปตรงนู้นมาไงไม่ได้อยู่
ห้อง VIP เปล่า
VIP อยู่ข้างนอก
มันมีตรงส่วนที่ต้อง VIP ด้วยนะข้างนอกอะ
ไม่อันนั้นคือเขาเรียกว่าไงนะ มันได้อันหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เหรอเฮ้ยเราคนแรก
อุ้ย
เออ
อี
โอ้ย
อี อี
น่ารักอยู่
ให้สอง
น่ารักค่ะ
ตาหน้าเกลียดเกิน
ดูเด๋อมากหน้าเด๋อมากเหมาะกับการเป็นน้องคีสุดๆอ่ะ
เออเด๋ออะ เด๋อมากไม่เหมือ
น่ารักค่ะ
เหมาะกับการเป็นน้องคีสุดๆอ่ะ
น่ารักค่ะ
ไม่น่ารักเลยไปเลยโดนหลุมดาวดูดไปแล้ว
น่ารักค่ะ
คนนี้ไม่น่ารัก
อุ้ย
อุ้ย
เลยอ่ะคนนี้ไม่อ่ะไม่เหมาะ
อ้วนอ่ะ
สองไปพอ
กับ คำนี้
โถเอ้ยอ้วนน่ะ
พี่ชิโต
ให้หนึ่งพอ เธอไม่น่ารักเลย
ให้หนึ่งเหมือนกัน
เนาะ
จากสงสาร
ทีนี้ต้องติดลบ5 ล้าน
<laughs>
ไม่ต้องให้5
ติดแล้ว
ล้านคะแนนอุ๊ยอุ๊ย
คนนี้ VIP อ่ะแต่เขาใส่ชุดธรรมดานะ
อุ๊ยตาสวย
คนนี้ดูชิลลิ่งไปอ่ะ
ให้สามให้สาม เฮ้ยมันก็ไม่ได้ดูน่ารักให้สอง
ให้หนึ่งพออีนี่ชนะมาเยอะละ
มัน chilling ไปอ่ะเออมัน
ให้สอง ไอทีนี่ความแค้นล้วนๆเลยเนี่ย
chilling เกินไปอ่ะ
เอออีนี่ชนะมาเยอะแล้ว
<laughs> เรื่องความแค้นล้วน
อุ้ยต่อไปเก๊อุ้ย
โอ้ อะไรอ่ะน่าเจอ
ๆเอ้ยให้ตามความจริงดิให้ตามความจริงนะ
เอีย เอียเด๋ อเด๋อ
ไม่อ่ะนี่เจอจริง
สอง
ให้ตามความจริงดิ
เธอดูเสื้อกับกางเกงไม่
เออเด๋
เข้ากัน
มัน มันเป็นชุดเดียวกันมันเป็นชุดเดียวกัน
อ เด๋อมาก
ไม่เข้า
มันเป็น
เด๋อ
กัน
ชุดแมท
จริงๆนะ
เลย ไม่เข้าไม่เข้าเลย
โอ้โห พวกนี้แบบเซนส์ในการแต่งตัวไม่มีเลยอ่ะโอ้ยแย่ว่ะ
ไม่มีหรอก
คนนี้ตาปือง่วงง่วงก็ไม่นอนนอนไม่นอน
มองไปไหนจะลูกให้
อันนี้ง่วงไปนิด
นอน
หนึ่งพอ
นึงให้หนึ่งพอ
ให้ดึงให้ดึง
คงจะม่วงนอนมาก
น่าจะง่วง
ใช่ง่วง
แล้วมันเดินตกเวทีนะ
เ
<laughs>
มื่อไหร่จะถึงของเรานะ
เฮ้ยเมื่อไหร่ทีจะมาวะเมื่อไหร่ทีจะมา
เออเมื่อไหร่ที่จะมาเฮ้ยอุ้ยอู้
เย้อุ้ย อุ้ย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 
อู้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 
อุ้ยสองสอง
น่ารักตรงไหนวะ
อุ้ยสาม
เพราะว่าเขาแต่ง
น่ารัก
คนที่สาม
ตัวดูธรรมดามากเลยนะ
ให้สามมากันสวย
เออไม่น่ารักมันไม่พี่มันสวยแต่มันไม่น่ารัก
มันไม่ได้ใส่กางเกงหรือเปล่า อ๋อกางเกงขาสั้นมาก
มันใส่มันสวยแต่มันไม่น่ารักเราจะไม่ให้โหวตคะแนนเยอะนะครับ
เออ
มันสวยแต่มันไม่น่ารัก what the fuck
พิชจี้นี่มันคือน่ารักเหรอไม่ใช่สวยเหรอ
ใช่ น่ารักพิตตี้อ่ะ
อุ๊ยอับอี
ไอ้ตะกอยอ่ะ
ให้หนึ่งพอ
<laughs> สกอย
ไม่ให้อ่ะให้หนึ่ง
น่ารัก ให้ตาม
ไม่ให้
คะแนนอ่ะ
คะแนนที่ทุกคนแต่งมานะคะ
ตัวอ้วน ไม่ต้องมาเลิฟแถวนี้ไปเลยไปไป
ทีเมื่อไหร่จะมาทีเมื่อไหร่จะมาที
ต่อไปของเราแน่ๆเลยอ่ะ ของเราจริง
เนี่ยที่
มาแล้วมาแล้ว
ด้วยนี่น่ารักไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย จริงๆพี่ชอบนะให้ไปสองแต่ว่าปล่อยผมไม่เข้ากันสุด
ไม่เธอมันมีปล่อยผมแล้วให้หนึ่งคะแนนมันไม่เข้ากัน
ได้
ปล่อยผมอะไรมาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อะไร ออกจะน่ารักมุ้งมิ้งสิงแมว
มันมีปอยผมอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
เอออุ้ยอีนี่ดำเกิน
คนนี้มาแบบโกมากโกแก่โก้เดี๋ยวชื่อโกแก่
เอ้ยไม่เกี่ยวเหรอห้ามดูสีผมเหรอห้ามเหยียดสีผมห้ามเหยียดสีผม
สองแล้วกันนะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคก็เอาเป็น
แต่ก็ไม่ได้แต่งตัวน่ารักอะแต่งตัวเถื่อนมากให้ 1 คะแนน
เฉยๆอ่ะหนึ่งพอมันเหมือนคุณนายไปเดินห้างอ่ะ
คุณนายเดินห้าง
ใช่ เหมือนคุณนาย
ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
หมดแล้วเหรอหมดแล้ว
หมดแล้วแน่เลยได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง
ผมผม
เรา
ได้ที่หนึ่ง
ผม
เราเรา
ได้ที่หนึ่ง
ผม
เรา
ได้ที่หนึ่ง
ผมผม
เราเรา
ได้ที่หนึ่ง
ผมผม
เราเรา
ได้ที่หนึ่ง
ผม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 
เราเรา
พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญ
ผม
เย้ ที่สอง
ไม
พี่พีติดอีกแล้วอ่ะ
่
เย้
ไม่
ทำไมคนนี้ได้วะโอ้โหคะแนนโอ้โหพี่ขวัญที่สี่
อะ
อุ้ยห่าง1 คะแนนอีกแล้ว
เออเยอะ
ห่างหนึ่งคะแน
ว่ะ
น ทีบอกฉันจะไม่ไปจากที่เจ็ดใช่ไหม
เป็นไงล่ะฝีมือตาแรกอาจจะแค่ออมมือไม่ได้เล่นนานอะไรเงี้ย
นั่นแหละค่ะ
โอเคฮะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอย่าลืมนะครับกด subscribe พี่ทีพี่ขวัญพี่พีนะครับแล้วก็กดพิกกี้พับแล้วก็กด Twitch ทั้งพี่พีพี่ขวัญพี่ทีด้วยนะมี Twitch ทั้ง 3คนเลย
ครับผมใช่แล้ว
ใช่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สำหรับใครที่อยากดู
โอเค
live stream บ่อยๆอะไรเงี้ยพี่จะเป็นไลฟ์ในนั้นบ่อยมาก
อืม
นะครับทั้ง Minecraft Roblox อะไรอย่างงี้
ใจใจ ใจใจ
request กันมาได้เลย นะจ๊ะแล้วก็ลงคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมโอเค
ครับผม โอ้
ไปแล้วบ๊ายบา
งอบ๊ายบ
บ๊าย
ยถ้าอยาก
าย
บาย
ให้เล่นอีกเม้นนะเม้นนะเม้นเยอะๆเลย